ที่ผมไปบูลลี่ผมขอโทษด้วยนะครับผมไม่รู้ครับคือมันแบบมุมคุณกับมุมผมอะมันไม่เหมือนกันนะครับผมขอโทษด้วยนะครับ
แต่ว่าเจตเจตนาที่ผมจะสื่อผมไม่ได้แบบจะสื่อแบบความหมายแบบนั้นก็ขอโทษด้วยครับ
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษแทนน้องด้วยครับน้องอาจจะแบบมันเดือดไปหน่อยครับโทษทีครับ พี่ไม่ต้องพูดนะเองต้องทำอะไรกันบ้างอ่ะสองคนอ่ะ
ครับครับเข้าใจพี่เข้าใจ
ได้ครับพี่
เดี๋ยวผมพูดเอง
โอเค โอ้ยครับครับ เออแต่สองคนนี้เสียงไม่โคตรเหมือนกันอะแยกไม่ออกเลยอะ แต่คันนี้ไม่โคตรแรงเลยว่ะนี่โคตรแรงอะ
แรงจริงพี่
นั่งสีด้วยสัตว์
แต่แต่เมื่อวานพี่จุกขับพี่จุกขับไม่แรงเท่านี้อะพี่ <laughs> ขับบอกว่าไอ้เหี้ยคนอื่นขับไม่โคตรแรงกูขับเป็นเหี้ยอะไรวะพี่จุกเขาบอกไงพี่
คนที่เองด่าชื่อเดียมั้งอาเธอร์ส่วนลอยน่าจะเป็นชื่อฮันนี่
ชื่อฮันนี่ครับผมจำได้อยู่
ลองเรียกคุย
เดี๋ยวผมคุยก่อนนะครับ
คุยทีละคน
ฮัลโหลครับพี่
กูเยสเพื่อนกูอย่างเยอะ
คนชื่อเดียคนไหนครับพี่
เอาอันนี้เอาอะไร
มามาเนี่ยนะครับมาเนี่ยนะครับ
อ๋อ
มีอะไรเอาบัง
มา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 เนี่ยนะครับมาเนี่ยได้ไหมนี่ได้ไหมมาตรงนี้ก็ได้
แมวแดงอยู่ใน ตัวหนูอะหนู
เดี๋ยวเอาเอาออกไป
ไม่ไปตรงนู้นเอาตรงนี้ตรงนี้ก็ได้ อ่า
พูดไม่ได้ผมผมโดนไอ้นี่
เรื่องเรื่องที่นะครับที่ผมไปบูลลี่ผมขอโทษด้วยนะครับเพราะว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
อันนี้ขอโทษด้วยครับขอโทษจริงๆครับเพราะ
ไม่เป็นไรครับ
ผมไม่รู้ครับคือมันแบบมุมคุณกับมุมผมอะมันไม่เหมือนกันนะครับผมขอโทษด้วยนะครับ ขอโทษจริงๆครับ
เสียงผมอะเป็นแบบนี้อยู่จริง ๆอยู่แล้ว
เข้าใจครับผมไม่มีแบบไม่มีเจตนาที่แบบว่าจะบูลลี่เลยครับอันนี้ขอโทษจริงๆครับ
ครับครับไม่เป็นไรครับเข้าใจครับเข้าใจ ครับ
ขอโทษอีกครั้งนะครับ
ควรพูดอะ
อ่ะฮะเพราะว่ารอบแรก
แต่ว่าเจตเจตนาที่ผมจะสื่อผมไม่ได้แบบจะสื่อแบบความหมายแบบนั้นแต่ว่าแบบผมเข้าใจครับคนฟังแบบ มันความหมายมันแปลได้หลายอย่างก็ขอโทษด้วยครับ
ครับอันนี้
พลาดพลาดพลาดเองครับเมื่อวาน
ขอพูดในมุมมองฮันนะ
ขอโทษด้วยนะครับคุณเดียขอโทษด้วยครับ
คือรอบแรกอ่ะคือรอบแรกอ่ะฮันปล่อยผ่านไปแล้วรอบแรกมีหลุดมาอยู่แต่ว่าฮันคิดว่าหลุดไปก็เลยแบบไม่ได้อะไรพอมาอีกวันนึงก็เลยโดนอีกสองรอบก็เลยตามนั้นแหละครับ
ขอโทษแทน
พวกพวกผมพวกผมพวกผมถ้าเกิดขอโทษมันมันไม่มีอะไร
ถ้าถ้าคุณ ขอโทษมันไม่อะไรเลย
ใช่
แต่คุณพูดซ้ำแล้วก็น้องเราก็บอกว่าเบาเบาเบาเพราะว่าน้องเราก็อยู่ดีจีเหมือนกัน
ครับขอโทษครับขอโทษครับขอโทษแทนน้องด้วยครับน้องอาจจะแบบมันเดือดไปหน่อยครับโทษทีครับ
น่าหนูหนูโดนด่าหน้าคุกอ่ะ ไม่เห็นมีใครมา
คนไหนคนไหนคนไหนด่าคนไหนด่าบอกเลย
ขอโทษเลย ไม่รู้ว่าเสียงมันตีกันอ่ะ
ขอขอโทษแทนด้วยได้ไหมครับขอโทษแทนได้ไหม
หนึ่งสองเก้าเก้า ขายได้เท่าไหร่อ่ะ
โทษโทษแทนพวกพี่ๆเพื่อนๆนะครับมันแบบอารมณ์ในเกมครับแต่ว่าแบบไม่ได้เจตนาแบบจะว่าร้ายจริง
ๆดูกระเป๋า
จริงๆครับ ไปไปไป
ขอโทษอีกครั้งนะครับคุณเดีย
ครับไม่เป็นไรครับ
ไอ้ต้า
โอ้ยอ้าว
เรียกเหรอ
มันเรียก oc ผมอะไอเบลอะ โอเคพี่ผมโอเคละ
ชิวๆน้องขอโทษมันจบไปเนี่ยเราเราต้องมีน้ำใจ
ผมโล่งใจเลยพี่
น้ำใจกับเราเว้ย
นะครับ
แต่รอบหน้ามึงเจอมึงก็ด่าต่อ
พี่รู้ได้ไงอะ
ดูตัวก็จะรู้อ่ะ
แต่ผมก็ จะไอ้นี่พี่จะแบบยับยั้งให้มากกว่าเดิมอะพี่
ไอ้ที่บ้านที่บ้านถ้าถ้ามันเอ๋อหมดแล้วเหลือสองเคสอะไรเงี้ยปล่อยตำรวจเลย ปล่อยตำรวจเลยครับปล่อยตำรวจเลยปล่อยตำรวจเลยปล่อยตำรวจเลย ถ้าถ้ามันถ้ามันถ้ามันเหลือแค่เคสสองเคสแล้วปล่อยตำรวจเลย
ขอบคุณครับพี่แจ็คพี่ขอบคุณครับ
โอ้ย
ๆของของด้วยพี่แจ็ค
ชิวชิวชิว เอาอีกแล้วบ้านเราโดนแล้ว
โอ้โห
เหลือกี่เคสวะขอดูหน่อย โอ้โทษครับโทษครับโทษครับไม่เห็นเปิดวง
โอ้ยโทษครับพี่
ออกเลยออกเลย
ขออนุญาตล้างแค้นละกันขออนุญาตล้างแค้นโอ้ย
โทษครับโทษครับอ่าคืนคืนเลยคืนตำรวจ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 เลย คืนตำรวจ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 ไป
ยังไงก็ต้องตี
เออคืนตำรวจเลยคืนตำรวจเลยเออ ไม่ไฟไม่ไฟปล่อยเลยไม่ต้องใช้ของเลยปล่อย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 เลยไม่ต้องใช้ของแล้วปล่อยเลย เอ้ยไม่ต้องใช้ของไม่ต้องใช้ของปล่อยเลยไม่ต้องปั๊มยาไม่ต้องปล่อยแทงตายเลยปล่อยแทงตายเลย ปล่อยเลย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 ไม่ต้องใช้ของ
ได้
ปล่อยเลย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 ไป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 เฮียไป ไม่ต้องใช้ของนะไม่ต้องใช้ของนะปล่อยเขาไปเลย พอแล้วเราใช้เยอะแล้วนี่ใช้เยอะแล้วนี่ใช้เยอะแล้วพอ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 แล้วใช้เยอะแล้วพอแล้ว
พอได้ยินไหมในวอ
ได้ยินผมออกมาแล้ว
ตอนตอนนี้กูขับมาแต่งอยู่นะมาแต่งอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คุณมือจัด
ไม่ใช้ของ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  ไม่ใช้ของนะทุกคนไม่ใช้ของนะปล่อยเขาตีเลยปล่อยเขาตีเลย
พี่ไหวอยู่แล้ว
หน้ามันส้มไม่หายเลยว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกิจการใช่ไหมล่ะไม่เป็นไร อยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้วเดี๋ยวไปครบ
โทษพี่โทษ
อยู่
เล่นเล่นไปเอาให้ตายให้หมดไปเลย
เออเออเออเล่นไปเล่น เออเล่นไปเล่นดีกว่ามึงมึงไม่ใช้ของอ่ะเอาง่ายมึงมึงเล่นแต่ยาเขียวอะไรก็ได้
ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะไม่ตายจัดเลยนะตาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนาทีเดียวไม่เป็นไร
ชิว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 เนาะมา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 รับเพื่อนโรงพยาบาลมาที่เหลือที่ออกมาได้มารับเพื่อนโรงพยาบาลมา
ผมไม่ได้อุ้มพี่ผมไม่ได้อุ้มพี่เหลือเคสเดียวพี่
เหลือเกเหลือเออเออ
ผมอุ้มผมอุ้ม
ไอ้โชคเหลือมาเอ้ยเหลือเกทีที่มันห่อตอนแรกอ่ะ
ยี่สิบพี่ยี่สิบเขาบอกยี่สิบ
ตอนนี้เหลือยี่สิบเหรอ
ครับได้ประมาณยี่สิบนาที
เทคสองไงไปโชคไปกาลาดเลย
ไม่เป็นไรพี่
ไปกาลาดเลยห้าทีแล้ว
มีเคสหนึ่งเหมือนเขาแคสอะพี่แต่เขายังไม่เข้ามา
อยู่กำลังไปกาลาคาสิโน
บอกเพื่อนที่บ้านออกมาเลยนะไม่ต้องไฟแล้วไอเดี๋ยวไม่เราไฟตำรวจเยอะไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเสียเยอะไอสัตว์ เก็บไว้เล่นพรุ่งนี้ต่อ
ใกล้เอ๋อแล้วพี่เหลือเก้านาทีเอง
เก้านาทีเหรอ
ไม่ก็เทคสองอยู่ดีน้องมันไม่ทันมันไม่ทันมันไม่ทัน
อันนี้ก็สามนาทีแล้วพี่
เออ
ชิว
อุ้มไปอุ้มไปอุ้มไป
แต่เก้านาทีสุดท้ายเทคสองมันต้องหยุดเวลาตอนนี้เลยปะหรือว่ายัง
มันมันต้องหยุดแล้ว
ยังต้องรอประกาศ
มันต้องหยุดแล้วอ่ะแต่ว่าตำรวจมันมันตีอยู่ไงมันประกาศไม่ได้หรอกมึงก็เล่นมึงก็เล่นตามปกติไปเลยเล่นเล่นกาลาดบอกให้เขาจำเวลาไว้จบเลย
เอ้ยแต่แต่ใครใครเจ้าของมาแต่งอะมากระดาษคาสิโนหลังลิ
ผมต้มมาม่านะพี่พี่ชายโอ้
ขึ้นมาข้างบนก็ได้นะ
พี่แจ็คสวัสดีครับพี่
ครับ ปีนกล่องอ่ะเธอ แล้วก็มาข้างบน
ได้ได้ครับพี่ครับ